สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านแล้วเรากำลังไปไหนกัน
ไปโรงเรียนพี่อันนา
วันนี้เราจะไปโรงเรียนเปียนาด้วยโอกาส
วันเกิด
เป็นวัน คล้ายวันเกิดเปียนาแล้วก็เก๋ๆถึงวันเด็กเราไม่ว่างก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกันที่โรงเรียนตรงนี้
ไป
ก็โดยการ
ไปแจกไอติมเด็ก
ป้าไอติมไปแจกเด็กนะครับนี่ก็ได้น้องเจ็บหรือก็
มา
เจนลง
เจลงมา
จะลง อ๋อ
วันนี้ได้ดาราไปเลยวันนี้ <laughs> แล้วก็ไปแจกไอติมกันวันนี้นะครับก็โมรไอติมน้องเจนลงไปแจกนะครับไปเดี๋ยวเดินทางกันเดี๋ยวผมจะไปอะไรไอติม
ใช่ที่ไม่การไปกับรถยนต์
โอเคเลขนะ
ไปเจอกันนะ
<laughs> โอเค ในระหว่างการเดินทางก็ยังมีคนเรียกอีเจอลุยเม็ดเลย <laughs> ปกติใกล้ถึงวันไหม
ครับ
วิ่งเส้นทางได้มาเวลาวิ่ง
วิ่งไปรุ่นตาบนกูเฝ้าที่บางวันก็ไปไล่ครับ
อ๋อ ก็คือบริเวณเขตพื้นที่อำเภอระโนดตาบอนอูเป้า
ครับ
แล้วก็ก้าวในลาด แต่วันนี้เราเมาแล้ววันนี้ <laughs> ดูเมจากก็ตามลังไปนี่หนึ่งตั้งนี่ปกติวันหนึ่งตำหนึ่งตั้งกันกี่แก้วได้อะ
ประมาณ250ครับ
ต้องราสิบแก้วแต่วันนี้ตั้งนี้พิเศษ
ครับผม
ตั้งนี้300ว่าแก้ว
ได้ครับ
นี่เราจะพาไปแจกให้ครบเด็กตั้งโรงเรียนราชบำรุงวันนี้ นะครับ โอเคตอนนี้เราก็ถึงมาแล้วโรงเรียนราชบำรุงเดี๋ยวเราไปเล่นเปียหน้าก่อนยวงไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราเดินไปเล่เพื่อนเพื่อนเปียหน้าในห้องเปียหน้ากันนี่คุณครูปิติมนะครับสวัสดีค่ะ
ใช่ คุณครูนี่คือผู้สนับสนุนนะ คุณครูสนับสนุนรักเลยเวลาเด็กหยุดโรงเรียนได้ไปเนี่ยคุณครูก็คอยส่งการบ้านให้ค่ะ
เด็กๆจะตื่นเต้นเป็นพิเศษตื่นเต้นไหมเจ้าของวันเกิด เดี๋ยวเกิดอยู่ ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มกาแถวตั้งแถวมาแล้วเรายืนให้กำลังใจพ่อเพราะว่าเราตักไม่เป็น ยืนให้กำลังใจคุณครูก็ช่วยกันอยู่
ใช่คุณครูช่วยตักข้าวเหนียวแล้วก็คุณครูก็ช่วยใส่ถั่ว
ตักตัวมัน
ซึ่งเราให้กำลังใจเขาอุ้ยหนูราดนมราดนม อร่อยไหม อร่อย อะไรนะ โอ้ยพ่อมันเกิดน้องอันนาน้อยมาแล้วอ่ะอ้าว
อานาพี่ขอให้อานาเป็นเด็กดีกับพ่อกับแม่นะ ขอให้อานาสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะ
ได้สติ๊กเกอร์เต็มเลยนะ
ได้สติ๊กเกอร์เยอะเลย
เออ
เต็มหมดเลย
อ๋อนู่น
เบียร์ไว้ละขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณครับลูกอย่างอ่ะกินได้น่าเลย FC รุ่นนี้อย่างเลย
นู่
อ๋อน้อง
ขอบคุณค่ะอ๋อเมื่อกี้เบียร์กับน้องไม้อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ใจทุกคลิปเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอให้น้องเรียนเก่งเก่งสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ไข้
นี่ก็เป็น
แม่ครัว
ชุด ใต้แล้ว
มันจุดใจทายโป๊กแล้วแกมดแล้วจึงก็เดี๋ยวรอบต่อไปเป็นคุณครูเลยว่ะ
เราเมาคุณครูกับบุคลากรในโรงเรียน
โอเคพอแก้วมาเองเลยค่ะสู้ๆพอแล้วใส่ข้าวเหนียวมาพอ อันนาของครัวแก้วยายเตี๋ยลูกอันใหญ่ๆคือ900 ออน นี่ค่ะคุณแม่ครัวนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะ นะคะ
วันเกิดกัน
เกิดตอนเช้าครับเป็นงานนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีโชคดีโชคดีวันเกิด Happy Birthday
ขอบคุณค่ะ
การเช็ดสิ้นภารกิจวันนี้กาอิมอกอิ่มใจนะครับและพร้อมด้วยกาอิ่มพุ่งกันนะครับเด็กๆก็ได้มีความสุขส่วนของเด็กๆผมก็มาอีมอสแต่ตอนนี้อีไม่เลยไอติม วันนี้ก็ขอบคุณคุณครูวันนี้
ขอบคุณคุณครูปีตี
ขอบคุณคุณครูด้วยแล้วก็ขอบคุณน้องลง เชนหลงขอบคุณทุกคนเลยวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับที่มีให้กับน้องอันนานะครับและหวังว่าทุกคนก็จะให้ความรักความเมตตากับลูกสาวนายนางและก็ครอบครัวผมตลอดไปนะครับวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ